กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่านทั้งที่เข้าใจวัดพระธรรมกาย และไม่เข้าใจวัดพระธรรมกาย วันนี้ผมเช่นเคยนะครับ ก็มีประเด็นฮอตประเด็นร้อนที่จะมาคุยที่จะมาชี้แจงนะครับ เมื่อวานรับปากไว้ว่าวันนี้จะมาคุยเรื่อง มหาธรรมกายเจดีย์ที่รูปทรงเหมือนจานบิน และก็ คนเข้าวัดนี้ ทำไมถึงรวย และขณะเดียวกันก็บอกว่าทำบุญแล้วหมดตัว แต่ว่าวันนี้ผมขอมาแรงแซงคิวไปกว่านั้นก็คือประเด็นฮอตกว่านั้นก็คือ วัดนี้ขายฆ้อน ด้ามละ 350,000 ตามที่พี่มโนและในสังคมโซเชียลได้ไปลือได้ไปนินทาว่าร้ายกันต่างๆนานาด้วยความไม่เข้าใจ ผมอึดอัดก็อยากจะมาอธิบายเรื่องนี้ก่อน หวังว่าพี่น้องคงจะรอฟังเรื่องที่ว่าเนี่ยวันหลังนะครับ วันนี้ขอเรื่องนี้ก่อน เพราะมันฮอตเหลือเกิน อย่างนี้นะครับ ผมเข้าวัดมา10 กว่าปีเนี่ย ผมได้ค้อนที่เอาไปตอกในงานต่างๆ รวมแล้วประมาณ 7-8 เล่มนะครับ 7-8 ด้ามละ แต่ละด้ามเนี่ยรูปทรงไม่เหมือนกันแล้วแต่งานที่เราไป ทีนี้ทุกคนก็ไปลือว่าวัดขายฆ้อนไม่จริงอะครับ ในความเป็นจริงคือวัดพระธรรมกายเนี่ยมีกิจกรรมบุญบ่อยถี่เรื่อยๆ เพื่อที่จะ ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นโครงการต่างๆ มันมีเยอะจนไม่เป็นที่คุ้นชินของสาธุชนทั่วไป ซึ่งทั่วไปก็จะมีงานแค่ประเพณีต่างๆ แต่วัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชิงรุกถึงมีกิจกรรมบ่อยๆ มีการระดมทุนบ่อยๆ อันนี้ผมไม่เถียง แต่คนที่ไปทำบุญกับวัดทุกคนนี่คือเข้าใจในวัตถุประสงค์ เข้าใจในกิจกรรมต่างๆ ถึงได้ทำด้วยความปิติเบิกบาน ทางวัดก็ต้องการให้คนที่ไปทำบุญเนี่ยมีความปิติ มีความเบิกบาน มีความเข้าใจ เพราะรู้ดีว่าเงินที่หามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญ หามาว่ายากแล้วนะครับ แต่การสละออกด้วยการทำทานยิ่งยากกว่า ทางวัดทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยรู้ดีถึงต้องการที่จะให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เอามาทำบุญเนี่ยคุ้มค่าได้ประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญคือได้บุญสูงสุดก็คือความปลื้มปิติ ทางวัดถึงมีกิจกรรมแบบบุญบันเทิงคำว่าบุญบันเทิงไม่ได้ว่าไปจ้างนักร้องจ้างดนตรี จ้างโคโยตี้มาไม่ใช่ มีกิจกรรมเวลาประกอบพิธีนี่ให้มันปิติให้มันเบิกบานให้มันสนุก มีคุณค่าต่อการจดจำบุญในวันวันนั้น พิธีกรก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ทุกคนที่ไปร่วมในงานทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนเนี่ยได้สนุกได้เบิกบานได้จดจำก็แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นค้อนที่ว่าอันละ 350,000เนี่ยก็ผมจะเล่าให้ฟังว่าสมมุตินะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือวัดเนี่ยมีโครงการจัดบวชสามเณรล้านรูป บวชพระแสนรูป จะไปสร้างเจดีย์จะไปสร้างวิหารเนี่ยเขาก็จะมีการระดมทุนกันสมมุติวันนี้จะมีการสร้างเจดีย์เนี่ยใช้เงินสร้างเจดีย์ประมาณสัก3 ล้าน หลวงพ่อบอกบุญปุ๊บภายในสัก1 เดือน ทุกคนก็จะทำกันจนจบภายใน1 เดือน พอถึงวันที่ไปเริ่มพิธีคือการตอกเสาเข็มเนี่ยก็จะมีปั้นจั่นมีเสาเข็มนั่นคือตอกจริง ทีนี้ถ้าตอกจริงทุกคนไปร่วมงานก็ได้แต่ยืนดูยืนมองก็ไม่ได้ทำอะไร ทางพิธีกรทางคณะกรรมการจัดงาน ก็เลยคิดกิจกรรมขึ้นมาให้ทุกคนที่ไปเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมวันนั้น ไม่ให้ไปยืนเฉยๆเดินไปเดินมาเดี๋ยวลูกเล็กเด็กแดงก็เบื่อ ก็เลยคิดกิจกรรมเขาเรียกว่าตอกเสาเข็ม ตอกเสาเข็มพร้อมๆกับตอกจริง พอปั้นจันลงจริงเราก็ตอก ทีนี้เสาเข็มเขาก็ทำเสาเข็มจำลองขึ้นมาด้วยไม้คณะกรรมการก็จะไปตอกไว้เต็มลานเลยครับ คนไปเป็นหมื่นก็มีเป็นหมื่นเสา สาธุชนที่ไปก็นั่งตามจุด พอนั่งตามจุดปุ๊บถึงเวลาเสาเข็มตอกจริงเราก็ตอกด้วย ทีนี้ตอกด้วยจะให้ตอกด้วยมือเหรอครับ มือเปล่ากับไม้คิดดูสิ ทางวัดก็เลยทำค้อนขึ้นมา เพื่อเป็นที่ระลึกให้คนที่ไปร่วมงาน ได้เอาไปตอก ตอกเสร็จแล้วทำยังไงครับ เอากลับไปบ้าน เอากลับไปบ้านเพื่อทำอะไรครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ก็เหมือนกับที่วัดต่างๆไปทำบุญเสร็จก็ให้มอบพระเป็นที่ระลึก วัดพระธรรมกายก็มอบพระ มอบค้อน มอบสิ่งต่างๆ ให้เป็นที่ระลึกในบุญ เพื่อที่จะได้จดจำพอถึงเวลาตอกนะครับ พอปั้นจันจริงตอกปึ้ง ทางนี้ก็ตอกโป้ง ตอกโป้ง โป้ง ทีนี้โป้งเฉยๆหรือตอกเฉยๆมันก็ไม่ได้อารมณ์ มันไม่ได้ความสนุก มันไม่ได้บุญบันเทิง มันจำไม่ได้ เขาก็เลยคิดบอกว่าโป้งโป้งอะไรดี โป้งจน โป้งเจ็บ โป้งตาย โป้งชิบหาย อย่างนั้นเหรอครับ ก็เลยคิดว่าเอาคำดีๆดีไหม โป้งแข็งแรง โป้งรวย รวยยังไง รวยบุญ รวยกุศล รวยสิ่งที่ดีๆได้ไหม ทำไมต้องบอกว่ารวยเงินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นโป้งรวย โป้งรวย โป้งรวย หรือจะเอาโป้งจน โป้งเจ็บ โป้งจน โป้งเจ็บ โป้งโง่ เอายังไงดีครับ ก็เลยบอกว่าโป้งรวย โป้งชิตังเม โป้งเข้าถึงธรรม ก็แค่นั้นเองครับ สรุปว่าค้อนเนี่ยเขาไม่ได้ขาย เขาเอาให้เป็นที่ระลึกสำหรับคนที่ทำบุญตั้งแต่หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน เงินเหล่านั้นเอาไปทำไมครับ ก็เอาไปสร้างเจดีย์เอาไปสร้างสิ่งที่เราจะสร้าง เป็นการร่วมบุญและมอบของที่ระลึก มอบเป็นค้อน มอบเป็นพระไว้ให้เป็นที่ระลึก เอาไว้ดูเอาไว้ระลึกถึง สมมุติว่าเมื่อเราตอกค้อนเสร็จเรากลับไปถึงบ้าน เราเกิดจุกไม่สบายเข้าโรงพยาบาล เราก็มานอนนึกถึงบุญที่เราไปทำวันนั้น โป้งรวย โป้งรวย นึกแล้วมันปลื้มปิติ นึกแล้วมันเบิกบาน อาการป่วยเราก็อาจจะหาย หรือถ้าเราไม่หายเราจะละโลก เราก็ไปพร้อมความปลื้มปิติ นั้นเป็นกุศโลบายที่ทำให้ทุกคนที่ไปทำบุญไปร่วมบุญเนี่ย เงินหามายาก แลกมาด้วยความปลื้มปิติเบิกบาน คนที่ไปทำบุญเขาถึงรู้ว่าทำบุญแล้วมันปลื้มปิติมันเบิกบานเขาเข้าใจ ไม่ใช่เขาโง่ ไม่ใช่เขางมงาย นี่คือกิจกรรมที่ทางวัดอุตส่าห์คิดขึ้นมา เพื่อให้เป็นการบุญบันเทิง มีความสุขความเบิกบานในการทำบุญ จะได้จดจำถึงเวลาที่เราไปนอนป่วยนอนเจ็บ เราจะได้คิดได้ นี่คือโป้งรวยที่มาแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน พรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคำนินทาว่าร้ายไปลือกันต่างๆนานา แล้วแต่ประเด็นไหนฮอตก็จะมาก่อน สำหรับวันนี้หวังว่าพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัด ยังไม่เข้าใจกิจกรรมของวัดพระธรรมกาย ก็น่าจะเชื่อผมขึ้นสักนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าก็คงไม่เชื่อเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองตรองดู ขอบพระคุณนะครับ